สวัสดีจ้า มื้อนี้แม่น้อยไปตัดกล้วยสองเครือ เครือหนึ่งโดนนกกินไปตั้งเคิ่งเครือแม่
สวัสดีจ้าทุกคน ดูแม่น้อยจะให้ดู แทกร่องแล้วนะทุกคน แทกร่องเสร็จแล้ว รอหยอดเลยทีนี้ แม่น้อยจะมาตัดไอ้นี่ด้วยกล้วยแม่น้อยนี่เห็นไหมทุกคน สองเครือนะ ที่แม่น้อยเคยถ่าย ดูเครือนั้นเนี่ยทุกคนเครือนี้ <laughs> นกกินไปครึ่งแล้ว <laughs> ครึ่งนึงกี่หวีนะหนึ่งสองสามสี่สี่หวีเหลือเท่านี้ อันนี้ก็เริ่มสุกแล้วเห็นไหมข้างบนเหลืองๆมองชัดไหมเนี่ยเหลืองแล้วนะข้างบนดูดิ แม่น้อยไม่ได้มานานๆเลย เนี่ยดูดิเหลืองแล้ว จะตัดแล้วทุกคน
แม่น้อยก็จะทำการตัดแล้วทุกคน แม่น้อยเอามีดมามีดก็บ่ค่อยเข้าเด้นึกว่ามันจะเข้าไหม ต้นมันหยาบหยาบหน่อยนึง เครือมันก็ยื้อถึงอยู่หรอกย่านแบบถ้าดึงเครือมันลงมาย่านตัดเครือมันหรอกย่านมันกระแทกลงมานะ แม่น้อยก็เลยต้องตัดต้นมันก่อน ยึกๆยะๆอยู่นั่นแหละ มันเอายากแน่จักหน่อยทุกคน เดี๋ยวลองเปลี่ยนทิศกันลองเปลี่ยนมัน มาตัดข้างนอกลองมันกันมันจะเป็นตาได้ปะเสียดายเอามีดใหญ่มากนะนึกว่ามีดอันนี้มีด เฮาสับเอียงแล้วนึกว่ามันจะคม ท้อแล้วได้เริ่มท้อดึงละ แม่น้อยเริ่มดึง เอาไม้อีกทีนึง ซับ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 พอให้มันเข้าจักหน่อยค่อยดึงเครือมันออก แม่น้อยจะเริ่มดึงเครือมันแล้วเด้อน้อยบอกโอ้ลงแล้วเว้ย ลงแล้วทุกคน
ตัดนี่ตัดง่ายโอ้โห โอ้โหทุกคน เอาไว้บ้าง มีโดนแบ่งหน่อยนึง คิดไปหน่อยนึง ทำจะได้ดี ไหวปะ ดูใครอยากกินกล้วย เครือใหญ่มาก ดู เยี่ยมหมดเลย เนี่ยยางกล้วยโดนผ้าโอ้โห จุดด่างดำหมดดำไม่เหมือน ตัวที่สองทุกคน ตัวนี้โดนกินไปเยอะเลย
เครือก็ตัดขาดพอดีกล้องก็หงายท้องปังงัง
เหลือไม่กี่วิ ดูดิน่ากินไหม หวานด้วย ดูเน่า ไม่ใช่เน่าหรอกโดนอะไรนกจิก สองเครือ เครือนี้โดนกินอะ เอ๊ะดูดิทุกคน กล้วยไม่น้อย เครือนี้เท่าๆกันนะทุกคนแต่เหลือแค่นี้ นกกิน เครือนี้ดูดิเบลอเลยแม่น้อยจะเอามอไซค์มาเอา อุ้มไปไม่ไหว แต่มอไซค์จะได้หรือเปล่าไม่รู้นะ ใหญ่มาก ข้างบนลูกสวยอยู่ข้างล่างก็รีบๆเลยนะ กินกล้วยบ่
น้อยว่าแม่น้อยเอาไปบ่ไหวดอกมันใหญ่แม่น้อยเอามอไซค์มาเอาเลย ทั้งแทกร่องแล้วทั้งขี่ยากอยู่ ตั้งรถคู่ใจเสร็จแล้วแม่น้อยก็สิขนกล้วยขึ้นทั้งหลังรถกับหน้ารถเอาใส่หน้ารถก่อนเครือที่มันกินไปครึ่งเครือ อีกเครือใหญ่ๆนี่แม่น้อยก็สิใส่ข้างหลัง เอาหนังยางไอ้นั่นใส่ ยางยืด ไม่รู้ยางยืดก็เก่าๆห่างๆบ่รู้สิอยู่ให้บ่ จะขาดเบิดแล้ว ถ้าได้มานาก็จะประมาณนี้ล่ะทุกคน มีของกินกลับบ้าน แล้วก็จะขโมยบักหุ่งแหน่ไปตำบักหุ่ง ปูบักหุ่งปู <laughs> ปูโตแม่น้อยก็สิจิกไปกินถั่วที่ปูปลูกไว้แม่น้อยก็จะเอาไปกินในนานี่ไม่บ่อึดบ่อยาก จะอยู่หรือบ่อยู่ก็บ่รู้ ทำมั่วๆไปก่อน โอ้เราจะตกละยังบ่ฮอดไสเลย เบิ่งนำแม่น้อยจะรอดบ่
ยางยืดก็ น้องจะรอดไหม แม่น้อยใส่หน้ารถเสร็จใส่กล้วยบนรถเสร็จแล้วนะทุกคนนี่ เป็นยังไง ครึ่งเครือแล้วก็เครือหนึ่ง จะรอดหรือไม่รอด คอยดูนะ
ทางมันแถกร่องแล้วเนาะแม่น้อยทำร่องข้าวโพดแล้วเนาะมันก็เลยมายากจักหน่อยนึง เป็นตลอดบ่ ทุกคนว่ามันเป็นตลอดบ่เนี่ย <laughs> ยึกยึกยักยัก อย่าว่าไปรถคันนี้รถคู่ใจแม่น้อยนะ รถประจำตำแหน่งแม่น้อยไปไหนไปกัน
กลับบ้านก่อนนะทุกคน ได้ของได้อะไรครบแล้ว กล้วยของเครือ เครือครึ่ง กลับบ้านก่อน แทกร่องเสร็จแล้วนะทุกคน นี่ข้างหลังทุกคน ข้างหลังก็เสร็จหมดแล้วเนาะ นี่ นู่นนาข้างๆกันเขาปลูกแล้วนะเขาเริ่มปลูกกันแล้ว ของแม่น้อย เอาท่อวางแล้วเรียบร้อยละเหลือแต่หยอด ก็เป็นอันเสร็จ ฝั่งนี้ของปู่ <laughs> ยังไม่ไถเลย ปู่แกมีหลายนาแกทำหลายนา ไม่ต้องห่วงหรอกนะ3 นาน่ะคิดเอา แม่น้อยนาเดียวก็ยังไม่รอดเลย จะลงข้าวโพดแล้วจ้า
ถึงบ้านแล้วจ้า ปลอดภัย ทั้งสองเครือ
ฮอดบ้านแล้วเด้อ กล้วยปลอดภัยจะกล้วยปลอดภัยทุกคนไม่ร่วง <laughs>